สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Celebrity Wanted นะฮะทุกวันศุกร์นะฮะกี่โมงครับคุณแตงคะ
ครับผม 3 ทุ่มนิดๆถึง4 ทุ่มหน่อยๆครับผม
โอ้โห เป็นประจำเลยนะคะ
ครับผม
ทุกเวลานี้วันนี้เราสองคนก็จะไปเจอคุณผู้ชมทุกครั้งเลยและทุกครั้งเองเราก็จะมีสาระมีความบันเทิง
ครับผม ครับ
มีเรื่องดีให้คุณผู้ชมได้ฟังทุกๆวันเลย
มีเรื่องราวแบบว่าฮอตๆนะคำถามที่เป็นประเด็นในสังคมอะไรตอนนี้
ฮะจริงค่ะ
เราจะต้องพามาที่นี่หาคำตอบกัน
แน่นอนนะคะที่สำคัญสุดเลยช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน
ครับผม ครับ
ร้อนมากๆเลยอากาศร้อนมากจริงๆแล้วก็ที่สำคัญสุดเลยแต่ละคนก็วิธีคลายร้อนไม่เหมือนกัน
อากาศร้อนมาก ใช่ครับพี่ก้องมีวิธีคลายร้อนยังไงบ้าง
นะคะ พี่ก้องเองก็จะมีก็จะไปเปิดแอร์
เปิดแอร์
ทานไอศครีม
ทานไอศครีมอู้แต่ละอย่างเปิดแอร์นั่นก็สิ้นเปลืองทานไอศครีมก็อ้วน
นะคะ อืม อยากจะไปว่ายน้ำเหมือนกัน
ต้องเน้นไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้าง
อยากไปแต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยสิ
ไป เปลี่ยนบรรยากาศไปตากอากาศบ้างเนาะ
เออ ต้องไปสักหน่อยนึงนะเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกของเรานะครับ Top 5 Most Wanted เนี่ยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอากาศร้อนๆเนี่ยเป็นเรื่องราวของสระว่ายน้ำที่แพงที่สุดในโลก
อ้าว
5 อันดับแรก
โอ้โห
อืม
หมายถึงสระว่ายน้ำคือ swimming pool เหรอฮะ
ถูกต้องครับ
ที่แพงที่สุดในโลก5 อันดับ
ครับผม ใช่ครับ
มันจะแพงแค่ไหนมันก็เป็นธรรมดาเป็นน้ำเกลือเป็นระบบอะไรต่างๆนานาก็เยอะมากมาย
ครับ เขามีการออกแบบมีอุปกรณ์ลูกเล่นมากมายเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม
อ่ะค่ะ
ครับผมไปดูที่อันดับที่ 5 กันเลยครับ
อ่ะ
นี่ครับอันดับที่ 5 นะครับเป็นสระว่ายน้ำ2แบบ2สไตล์ของมหาเศรษฐีวิลเลียมแรนดอฟครับผม
โอ
ครับผมโดยส้ระแรกนะครับเป็นแบบสไตล์โรมันและสระที่ 2 เป็นแบบเนปจูนซึ่งทั้ง2สระนะครับจะใช้หินอ่อนและกระเบื้องสีทองเป็นประติมากรรมทำด้วยมือออกแบบตามต้นฉบับแบบโบราณเลยนะครับ
โอ้โห อืม
เจ้าของไม่เคยให้อนุญาตให้ใครมาเล่นสระน้ำแห่งนี้เลยนะครับ เพราะว่าสนนราคาอยู่ที่ 320 ล้านบาทครับผม
สระว่ายน้ำนี่เหรอคะ
ครับผม
อุ้ยตายแล้ว
เด็กๆอย่างกับรีสอร์ทนะครับเนี่ย
ไม่ให้ใครมาเล่นเลยเก็บไว้ให้ลูกน้ำเล่น
ครับผม ครับผม
หรือว่าตะไคร่เล่นใช่ไหมคะ
ของวิลเลียมแรนดอฟเฮิร์ส
โอ้โห320 ล้านบาท
ครับผม
แพงกว่ารถบ้านดิฉันรถดิฉันรวมกันที่ดินอีกทั้งหมดเลยนะคะ
ครับผม
โอ้โหเขาเก่งนะคะไม่ใช่แค่รวยมันต้องช่วงนี้ฉันชอบมาก
ครับ
ช่วงรวยไม่พอ
ครับผม
นะคะเป็นช่วงใหม่ของเราดีกว่าอ่ะอันดับ4ค่ะเป็นสระว่ายน้ำนะคะในกรุงลอนดอนนะคะของมหาเศรษฐีชาวอิสราเอลนะคะที่ทำจากนะคะกระเบื้องโมเสสสีทองและยังสามารถดัดแปลงนะคะเป็นห้องสปาขนาดใหญ่
อืมอืม
รวมถึงห้องซาวน่าด้วยแถมสระว่ายน้ำเนี่ยยังเชื่อมกับห้องบอลลูนขนาดยักษ์ใหญ่เอาไว้จัดปาร์ตี้นะคะปาร์ตี้โฟมค่ะได้อย่างสบายเลยนะคะ
ครับผมเป็นของคู่กันครับ
ราคาของสระว่ายน้ำแบบนี้ค่ะง่ายๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ 2,200 ล้านบาทค่ะโอ้แม่เจ้าโอ้
โอ้โห จาก 320เป็น 2,200
my god ฮะ
ครับผมอ่ะ
มันบ้าไปใหญ่แล้วค่ะ
ไปอันดับ 3 ครับผมเมื่อกี้นี้กระโดดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวดูอันดับ
ค่ะ
3 นะครับ เป็นสระว่ายน้ำนะครับ ชื่อว่าซีกายะโอเชียนโดมในประเทศญี่ปุ่นนะครับ
นี่เหรอ
อยู่ในโดมครับ อยู่ในโดมเป็นสระในโดมครับ
โอ้
ซึ่งความจริงแล้วน่าจะเรียกว่ามหาสมุทรจำลองมากกว่าครับ เพราะว่าเหมาะกว่า
โอ้
มีทั้งหาดเทียม มีทั้งคลื่น มีทะเล มีทราย มีภูเขาไฟ ต้นปาล์มก็ยังมีครับผม
ค่ะ
ครับ แล้วก็ติดตั้งหลังคาที่สามารถเปิดปิดได้ ที่นี่จะควบคุมอุณหภูมิไว้ที่ 30 องศาเซลเซียสครับ หน้าหนาวเขาก็มาเล่นได้
อ่า
ส่วนแล้วก็มีส่วนของภูเขาไฟที่จะมีการปะทุตลอดทุก 15 นาที ราคา
โห
65,000 ล้านบาทครับ
โอ้โห
รายละเอียดเยอะจริงๆบอกกันไม่ทัน
อันนี้มันคงสวนสนุกอะคุณแตง
ครับผม
คงเป็นสวนสนุกน้ำอะเป็นแค่ว่าเป็นสวนสนุกเป็นสวนน้ำอะให้มาเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะคงแล้วมันปรับอุณหภูมิได้หมดเลยไง 30 องศาให้เล่นได้ทุกองทุกอากาศ
ครับ 65,000 ล้านใช่ ครับผม ก็เปิดให้บริการให้ประชาชนเข้ามาใช้มาเที่ยวกันครับผม
ใช่ อันดับ2ค่ะอันดับ2เป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ในประเทศชิลีนะคะมีความยาวถึง1กิโลเมตรค่ะ
แสดงว่า
และมีน้ำบรรจุอยู่ถึง66ล้านแกลลอนเลยนะนี่สระว่ายน้ำนะคะ
ว่ายไปอย่างเดียวไม่ได้ว่ายกลับ
ค่ะนะคะและก็ไม่พอแค่นี้ค่ะทำให้เรือในขนาดเล็กเนี่ยสามารถแล่นผ่านได้ด้วยนะคะแถมสระนี้ใช้ตัวกรองและปั๊มน้ำใกล้มหาสมุทรด้วยทำให้นะคะไม่ต้องเติมน้ำในสระนะคะเองเลยนะคะง่ายๆงบลงทุนในการสร้างนะคะนี่สวยไหม
โอเค สวยครับ
อลังการมากเนื้อโอ้โห
โอ้ เท่ากันเท่ากัน
65,000 ล้านบาทค่ะ
เท่ากันเลยเนาะอันดับสองอันดับสาม
คุณดูสินะมันติดทะเลเลยไหมใหญ่โตมโหฬาร
ชอบตรงที่ให้เรือแล่นผ่านได้เลยครับมันจะเป็นสระว่ายน้ำยังไงล่ะเนี่ย
เออใหญ่มากเลยนะคะอ่ะ
อ่า มาถึงอันดับที่ทุกคนรอคอยนะครับอันดับที่หนึ่งครับผม
ค่ะ
เป็นสระว่ายน้ำที่ตั้งอยู่ในประเทศอียิปต์นะครับแหม่แปลกเนาะอยู่ในประเทศทะเลทรายนะครับ
อ่า
มีขนาด 21 เอเคอร์ถูกล้อมรอบด้วยคอนโดมิเนียม และห้องพักโรงแรม
โอ้ยมีสระว่ายน้ำเหรอคะเนี่ย
ครับผม มันเหมือนทะเลสาบมากกว่านะครับ มีโรงแรมกว่า 30,000 ตึก มีผู้อยู่อาศัยแล้วก็แขกสามารถมาว่ายน้ำเล่นได้ทุกตึกเลยนะครับ หรือแม้แต่จะแล่นเรือในสระก็ได้
โอ้โห
ครับผม ราคาของสระนี้นะครับอยู่ที่ 180,000 ล้านบาทครับผม
โอ้
ก็เหมือนขุดทะเลนะครับอืม
มันขุดทะเลแต่น้ำคงเล่นไม่หมดนะคะดูสิคะ
อืม
คุณแตงขาใหญ่โตมโหฬารมากๆ180,000
ครับ
ล้านบาท
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห
นะคะก็คุณผู้ชมก็ได้เห็นแล้วนะคะ
ครับ
ว่าสระว่ายน้ำที่แพงที่สุดในโลกนั้นก็มีอยู่แล้วอย่างที่เห็นอยู่
ครับ
ว่าอลังการขนาดไหนเลย
อืม
เห็นแล้วร้อนอย่างนี้แล้วคุณแตงขาแหมทำให้ฉันรู้สึกว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ย
ก็ต้องเกี่ยวข้องนะครับ
ก็อยากให้ ความฮอตมันทวีคูณมากๆยิ่งขึ้นไป
ครับผมแบบว่า แซบๆซีดๆเลยอ่ะ
คุณรู้จักหนังสือ Playboy ไหม
ก็พอรู้บ้างครับไม่ค่อยได้ดูหรอกแต่ก่อนก็มีบ้าง
แต่วันนี้นะคะเธอเองนะคะบอกก่อนเลยว่าถ่าย magazine ของ Playboy เล่มนี้นะคะ
ครับผม
แซ่บมากแล้วก็เก๋มากเป็นครั้งแรกของเธอด้วยและบอกก่อนเลยว่าเธอมีตำแหน่งเป็นถึง
เป็นครั้งแรกของเธอด้วย ครับ
Miss Universe
โอ
อดีต Miss Universe นะคะแต่หุ่นเธอเสียและสวยมากๆเลย
้ ครับ ใช่
นะคะวันนี้สำคัญสุดเลยนะคะเราสัมภาษณ์กันเนี่ยจะเป็นนะคะสองภาษา
ครับผม
ซึ่งมีภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ครับ
ฉันเองก็ขอเป็นภาษาไทย
ผมก็ทำตัวเป็นโซ่ครับเป็นล่ามเป็นล่ามอ๋อครับผม
ล่าม ไม่ใช่เป็นโซ่
ประมาณนั้น
ค่ะงั้นช่วงนั้นนะคะพบกับเธอเลยค่ะคุณนาตาลีเกโบวาค่ะ
ครับรอสักครู่ครับ